ถ้าพูดถึงชื่อ Manchester United แฟนบอลทั่วโลกจะนึกถึงคำว่า ตำนาน ยุคแห่งความยิ่งใหญ่ ถ้วยแชมป์ และชายคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนสโมสรนี้ให้กลายเป็นอาณาจักรลูกหนัง Sir Alex Ferguson แต่คำถามคือ หลังจากเขาวางมือไปแล้วกว่า 12 ปี แมนยูควรจะเดินหน้าต่อ หรือยังคงยืนอยู่ใต้เงาของอดีต วันนี้ปัญหาของแมนยูไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก ไม่ใช่แค่ฟอร์มนักเตะ แต่คือคำถามที่ลึกกว่านั้น ใครกันแน่คือคนตัดสินใจตัวจริงของสโมสรแห่งนี้ และคำถามนี้ถูกพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา ดุดัน ไม่เกรงใจใคร จากชายที่รู้จักแมนยูดีที่สุดคนหนึ่ง อดีตกัปตัน ผู้นำในสนาม และคนที่ไม่เคยกลัวจะพูดความจริง Roy Keane และสิ่งที่เขาพูดในครั้งนี้กำลังสั่นสะเทือนทั้งสโมสร สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด คำพูดของ Roy Keane ในคืนวันนั้นไม่ได้เป็นแค่คอมเมนต์หลังเกมธรรมดา แต่มันคือการเปิดแผลของ Manchester United ที่แฟนบอลจำนวนมากรู้สึกมานาน แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆ คีนนั่งอยู่ในสตูดิโอ Sky Sports ในบทบาทกูรูวิเคราะห์เกม ข้างๆเขาคือแดเนียล สเตอริชที่ถึงกับต้องกลั้นหัวเราะ เอามือปิดหน้า เมื่อได้ยินสิ่งที่อดีตกัปตันปีศาจแดงกำลังจะพูด แล้วคีนก็พูดออกมาแบบไม่อ้อมค้อม เขาบอกว่า Sir Alex Ferguson และเดวิดกิลยังคงห้อยอยู่กับสโมสร เหมือนกลิ่นเหม็นที่ไม่ยอมจางหาย เป็นประโยคที่แรง แรงจนสื่ออังกฤษต้องพาดหัวทันที เพราะคนที่พูดคำนี้ไม่ใช่แฟนบอลทั่วไป แต่คืออดีตกัปตัน คนที่พาแมนยูคว้าแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วน และเป็นหนึ่งในผู้นำยุคทองของเซอร์อเล็กซ์เอง สิ่งที่คีนต้องการสื่อไม่ใช่ความเกลียดชังส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่มันคือคำถามเชิงโครงสร้าง เขามองว่าแมนยูในวันนี้ยังไม่สามารถตัดขาดจากอดีตได้อย่างแท้จริง แม้เซอร์อเล็กซ์จะ retire ไปแล้ว แต่ชื่อของเขายังคงมีน้ำหนักในทุกการตัดสินใจ คีนตั้งคำถามแบบตรงประเด็นว่าใครกันแน่ที่กดปุ่มสุดท้ายในเรื่องสำคัญของสโมสร เป็นเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่หรือไม่ หรือเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอล หรือสุดท้ายแล้วยังเป็นชายวัย 84 ปี ที่เคยครองอำนาจที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากว่า 2 ทศวรรษ สำหรับคีนนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะสโมสรระดับ Manchester United ไม่ควรอยู่ในสภาพที่แม้แต่คนในเองยังตอบไม่ได้ว่าใครคือคนตัดสินใจตัวจริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าวนลูปที่คีนเชื่อว่ากำลังทำลายแมนยูจากภายใน หลังจากคำพูดแรงๆของ Roy Keane ประเด็นสำคัญที่สุดที่หลงเหลืออยู่ ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ แต่คือคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ชัดเจน Manchester United มีศูนย์อำนาจอยู่ตรงไหนกันแน่ คีนไม่ได้พาดพิงลอยๆ เขาไล่ชื่อบุคคลสำคัญทีละคน เหมือนกำลังชำแหละโครงสร้างของสโมสรต่อหน้ากล้อง เซอร์จิม แรดคลิฟผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ผู้เข้ามาพร้อมคำสัญญา ว่าจะพาแมนยูกลับสู่ความเป็นมืออาชีพ เจสัน วิลคอกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอล ตำแหน่งที่ควรเป็นมันสมองของสโมสรในเรื่องการวางแผนระยะยาว การคัดเลือกโค้ช และการสร้างอัตลักษณ์ทีม แต่คำถามของคีนคือ ถ้าระบบมันชัดเจนจริง ทำไมแมนยูถึงยังทำผิดซ้ำๆ เขาย้อนมองไปที่การแต่งตั้งผู้จัดการทีมตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชื่อถูกประกาศอย่างยิ่งใหญ่ แถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พูดถึงโปรเจกต์ระยะยาว พูดถึงวิสัยทัศน์ แต่พอผ่านไปแค่ปีเศษคำอธิบายก็กลายเป็นประโยคเดิมซ้ำๆ เขาไม่ใช่คนที่เหมาะกับเรา คีนถามแบบไม่เกรงใจว่าสิ่งเหล่านี้คุณไม่เห็นตั้งแต่วันสัมภาษณ์หรือ การคุมทีมไม่ใช่แค่ดูแท็กติกบนกระดาน แต่มันคือการมองคน การอ่านบุคลิก การรู้ว่าเขาจะรับมือกับแรงกดดันระดับแมนยูได้หรือไม่ ถ้าคุณคุยกับใครสักคนสบตาเขาแล้วไม่แน่ใจว่า เขาจะพาทีมไปถึงจุดสูงสุดได้ ทำไมคุณถึงยังมอบกุญแจสโมสรให้เขา สำหรับคีนปัญหานี้สะท้อนว่าแมนยูอาจไม่ได้ขาดคนเก่ง แต่กำลังขาด ความกล้าในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด และตราบใดที่คำถามเรื่องใครเป็นคนคุมอำนาจยังไม่มีคำตอบ วงจรความล้มเหลวนี้ก็จะไม่มีวันจบลง ถ้าคำพูดของ Roy Keane ก่อนหน้านี้ยังเป็นแค่การตั้งคำถามเชิงโครงสร้าง กรณีของดาร์เรน เฟลตเชอร์คือจุดที่ทำให้ทุกอย่างระเบิดออกมาอย่างแท้จริง หลังจาก Manchester United ตัดสินใจปลดรูเบน แอมอริม สโมสรแต่งตั้งดาร์เรน เฟลตเชอร์อดีตกองกลางของทีมขึ้นรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราว ในเชิงผิวเผินมันอาจดูเป็นการตัดสินใจที่เข้าใจได้ ใช้คนในคนที่รู้จักสโมสร รู้จักวัฒนธรรม และคุ้นเคยกับนักเตะ แต่สิ่งที่ทำให้ Roy Keane ไม่พอใจไม่ใช่ตัวเฟลตเชอร์ไม่ใช่ความสามารถหรือความตั้งใจของเขา คือคำพูดหนึ่งประโยคที่เฟลตเชอร์ให้สัมภาษณ์หลังรับตำแหน่ง เขายอมรับตรงๆว่าก่อนจะตอบรับงานนี้ เขาได้โทรไปหา Sir Alex Ferguson เพื่อขอคำแนะนำ และที่สำคัญที่สุดคือขอพรจากตำนานของสโมสร สำหรับแฟนบอลหลายคนคำพูดนี้อาจฟังดูอบอุ่น เต็มไปด้วยความเคารพ และสะท้อนสายใยของครอบครัวแมนยู แต่ในมุมของ Roy Keane มันคือสัญญาณอันตราย เพราะมันหมายความว่าแม้ในปี 2025 แม้เซอร์อเล็กซ์จะไม่ได้มีตำแหน่งทางการใด ๆ แต่ชื่อของเขายังคงเป็นด่านสุดท้ายก่อนการตัดสินใจเรื่องใหญ่ของสโมสร คีนมองว่าสโมสรระดับ Manchester United ไม่ควรอยู่ในสภาพที่ผู้จัดการทีมต้องรู้สึกว่าการรับตำแหน่งของตัวเองจะสมบูรณ์ไม่ได้ หากยังไม่ได้รับการอนุมัติจากอดีต ไม่ใช่เพราะเซอร์อเล็กซ์ไม่คู่ควรกับความเคารพ แต่เพราะถ้าคุณอยากสร้างอนาคต คุณต้องกล้าตัดขาดจากอดีตให้ได้ และนี่คือเหตุผลที่คีนเชื่อว่าแมนยูยังไม่เป็นอิสระอย่างแท้จริง แม้ในเชิงเอกสาร Sir Alex Ferguson จะไม่ได้มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการกับ Manchester United อีกต่อไป แต่ในความเป็นจริง การหายไปของเขาไม่เคยเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ภาพที่ถูกเปิดเผยโดยสื่ออังกฤษในเช้าวันถัดจากการปลดรูเบน อโมริม คือเซอร์อเล็กซ์ปรากฏตัวที่ศูนย์ฝึกแคริงตัน นั่งดื่มกาแฟ พูดคุยกับโอมาเบราดา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสโมสร และเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอล ไม่มีแถลงการณ์ไม่มีการยืนยันบทบาท แต่ภาพเดียวก็เพียงพอที่จะส่งสัญญาณบางอย่างออกไป สัญญาณถึงนักเตะ ถึงโค้ช ถึงคนในสโมสร ว่าเสียงของชายคนนี้ยังคงมีน้ำหนัก ย้อนกลับไปในปี 2024 Manchester United ยุติสัญญาทูตพิเศษมูลค่าหลายล้านปอนด์ของเซอร์อเล็กซ์ และมีรายงานว่าเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้องแต่งตัวหลังเกมอีกต่อไป ในทางทฤษฎีนี่ควรเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจน ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน แต่ในทางปฏิบัติ อิทธิพลของเซอร์อเล็กซ์ไม่ได้หายไปพร้อมกับตำแหน่ง เพราะสิ่งที่เขาถืออยู่ไม่ใช่อำนาจตามโครงสร้าง แต่คืออำนาจเชิงสัญลักษณ์ สำหรับ Roy Keane นี่คือปัญหาที่ลึกกว่าเรื่องบุคคล มันคือคำถามว่าแมนยูพร้อมหรือยังที่จะให้คนรุ่นใหม่ รับผิดชอบความล้มเหลวและความสำเร็จด้วยตัวเอง ตราบใดที่ชื่อของเซอร์อเล็กซ์ยังถูกอ้างถึงในทุกการตัดสินใจสำคัญ เงาของเขาก็จะยังปกคลุมสโมสรแห่งนี้ต่อไป เกมแรกของดาร์เรน เฟลตเชอร์ในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราว คือการบุกไปเยือนเบิร์นลีย์และจบลงด้วยผลเสมอ 2-2 สำหรับแฟนบอลบางส่วนมันอาจดูไม่เลวร้าย ทีมไม่ได้แพ้ ยิงได้ 2 ประตู และยังพอเห็นความพยายาม แต่สำหรับ Roy Keane สิ่งที่เขาเห็นคือภาพเดิมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คีนพูดแบบไม่ไว้หน้าใครว่ามาตรฐานของเกมนี้มันเป็นเรื่องตลก เขาไม่สนใจคำอธิบายหลังเกม ไม่สนใจสถิติการครองบอล หรือคำปลอบใจว่าอย่างน้อยเราก็ไม่แย่ เพราะในสายตาของเขาสโมสรอย่าง Manchester United ไม่ควรใช้คำว่าพอใช้ได้ หรือไม่แย่เป็นมาตรฐาน คีนมองว่าทุกครั้งที่แมนยูเปลี่ยนโค้ชจะมีช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทุกคนพยายามมองโลกในแง่ดี พยายามหาแสงสว่างเล็กๆ เพื่อยึดไว้เป็นความหวัง แต่ผ่านไปไม่กี่เกม ปัญหาเดิมก็กลับมา เกมรับยังเปราะ การตัดสินใจในสนามยังช้า นักเตะบางคนยังเล่นเหมือนไม่มีใครกล้าจัดการ และนี่คือสิ่งที่คีนเรียกว่าการเดินเป็นวงกลม เปลี่ยนชื่อบนเก้าอี้ผู้จัดการทีม แต่ไม่เปลี่ยนมาตรฐาน ไม่เปลี่ยนวัฒนธรรม และไม่เปลี่ยนความรับผิดชอบ สำหรับคีน ถ้าแมนยูยังพอใจกับคำว่ามันก็ไม่ได้แย่ สโมสรแห่งนี้ก็จะไม่มีวันกลับไปสู่จุดที่ควรอยู่ได้อีก หลังจากวิจารณ์โครงสร้าง วิจารณ์อำนาจ และวิจารณ์คุณภาพในสนาม Roy Keane ฝากข้อความสำคัญไปถึงผู้จัดการทีมคนต่อไปของ Manchester United เขาบอกให้ลืม CV ที่สวยหรูไปก่อน แน่นอนว่าการคว้าแชมป์ประสบการณ์ระดับสูง หรือการคุมทีมใหญ่มาก่อน เป็นสิ่งจำเป็น แต่สำหรับสโมสรระดับแมนยูสิ่งเหล่านี้ช่วยคุณได้แค่ตอนเปิดตัวเท่านั้น บททดสอบที่แท้จริงเกิดขึ้นในวันแรกที่คุณเดินเข้าไปในห้องแต่งตัว คีนอธิบายภาพนั้นชัดเจนมาก นักเตะระดับท็อปจะนั่งมองคุณเงียบๆและตั้งคำถามในใจว่า คุณมีอะไรให้พวกเราบ้าง พวกเขาไม่ได้ถามด้วยคำพูด แต่ถามด้วยสายตา ด้วยท่าที และด้วยความท้าทาย ถ้าคุณตอบคำถามนั้นไม่ได้ ถ้าคุณไม่ชัดเจน ไม่หนักแน่น และไม่กล้ายืนหยัดต่อหน้าอีโก้ของนักเตะ คีนเตือนตรงๆว่า พวกเขาจะกินคุณเป็นอาหารเช้า นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่คือความจริงของฟุตบอลระดับสูง และคือกับดักที่กุนซือแมนยูหลายคนตกลงมาแล้วก่อนหน้า เพื่อจะเข้าใจคำพูดอันรุนแรงของ Roy Keane ในวันนี้ เราต้องย้อนกลับไปมองความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ Sir Alex Ferguson ที่ไม่เคยจบลงอย่างสวยงาม ในปี 2005 คีนในฐานะกัปตันทีมให้สัมภาษณ์อย่างดุเดือดกับ MUTV วิจารณ์เพื่อนร่วมทีมและมาตรฐานของสโมสรแบบไม่ไว้หน้าใคร ผลลัพธ์คือเขาถูกยกเลิกสัญญา และแยกทางกับแมนยูอย่างเจ็บปวด ทั้งที่เขาคือหนึ่งในกัปตันที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ความร้าวฉานนั้นไม่เคยถูกสมานกลับมาอย่างแท้จริง และในปี 2024 บาดแผลเก่าก็ถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อ Sir Alex ให้สัมภาษณ์ถึงกัปตันที่ดีที่สุดของเขา แต่ชื่อของ Roy Keane กลับไม่ถูกกล่าวถึงเลย สำหรับคนทั่วไปมันอาจเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับคีนนี่คือการตอกย้ำว่าเขาไม่เคยได้รับการยอมรับจากชายที่เขาเคยทุ่มเททุกอย่างให้ ดังนั้นคำพูดในวันนี้อาจไม่ใช่แค่การวิจารณ์ Manchester United แต่มันคือเสียงของคนที่รักสโมสรนี้อย่างลึกซึ้ง และไม่ต้องการเห็นมันติดอยู่กับอดีตที่ไม่ยอมปล่อยมือ คำถามสุดท้ายไม่ใช่ Roy Keane พูดแรงไปไหม แต่คือ Manchester United พร้อมจะตัดขาดจากอดีตแล้วหรือยัง หรือสโมสรแห่งนี้ยังคงถูกผูกไว้กับเงาของ Sir Alex ตลอดไป หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ